You are my bread of love, baby. You are my light in the dark. It's time to tell you, oh, baby.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งานบ้านและสวนแฟร์ค่ะ โดยภายในงานในวันนี้นะคะ ท่านจะพบกับบริษัท 168 To Be Design ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็เชิญซินแสทั้งหมด 3 ท่านด้วยกันนะคะ แต่ในวันนี้ค่ะท่านจะได้พบกับซินแสเอกชัย ชัยมงคลค่ะ ซึ่งท่านมีความรู้นะคะ เกี่ยวกับการดูแลบ้านนะคะ ดูแลฮวงจุ้ยภายในบ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตามธาตุวันเดือนปีเกิดนะคะ อยู่บ้านยังไงให้เฮง อยู่บ้านยังไงให้รับทรัพย์ค่ะ สวัสดีท่านอาจารย์เอกชัย ชัยมงคลด้วยนะคะ คำถามข้อที่ 1 ก่อนดีกว่านะคะ การตกแต่งบ้านตามศาสตร์และฮวงจุ้ยเนี่ยมีข้อดียังไงบ้างคะ
หลักๆคือพลังมังกรลมสะสมในน้ำในชีวิตมนุษย์เนี่ยครับก็จะมีพลังอยู่ 100% เนาะ 33% เขาเรียกว่าพลังดินก็คือพลังฮวงจุ้ย
ค่ะ
33% จะเป็นพลังชีวิตนะครับ
ค่ะ
อีก 33% เนี่ยจะเป็นพลังฟ้าคือดวงดาวคือชะตาชีวิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นใน 33% เนี่ยถ้าเราสามารถรวมพลัง3อย่างเนี้ยก็จะเป็น 100% จะทำให้ชีวิตเราสู่ความรุ่งโรจน์หรือไม่มีอุปสรรคในการใช้ชีวิตนะครับ
อืม ค่ะ คำถามที่2นะคะ คำถามที่2ก็ถ้าเกิดว่าเราจัดบ้านตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ย ถ้าเราไม่ได้จัดบ้านตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ จะเป็นอะไรหรือเปล่า
ฮวงจุ้ยเนี่ยมันเหมือนการซื้อประกันเนาะเหมือนการซื้อประกันรถ
ค่ะ
อย่างอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่นวันหนึ่งเราซื้อรถหนึ่งสมมุติว่าราคา3ล้านบาทแต่เราซื้อประกัน 10,000 บาทนะครับ
ค่ะ
แต่ในวันใดวันหนึ่งถ้ามันเกิดเหตุมีรถชนขึ้นมาประกันจะเป็นคนจ่ายคือแบ่งเบาภาระให้กับเจ้าของรถ
ค่ะ อ๋อ ก็ถือว่าเราช่วยแบ่งเบาภาระ
ใช่ดังนั้นถ้าเปรียบเทียบกับฮวงจุ้ยเนาะที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
33% คือพลังฮวงจุ้ย
ค่ะ
33% คือพลังดวง 33% คือพลังแห่งการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าบางคนคิดว่าตัวเองยังดีอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าเขายังมีดวงที่ดีอยู่
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเขายังเก่งอยู่เก่งในการทำงานอยู่
อ๋อ
หรือเขายังจัดฮวงจุ้ยเสริมอยู่อย่างนี้เป็นต้น
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่1ดวงเขาตกนะครับเขาจะเหลือแค่ 70% 2ถ้าเขาหมดไฟในการทำงานเขาจะเหลือพลังฮวงจุ้ย 33% ดังนั้น ถ้าเราอยากจะจัดฮวงจุ้ยจะเป็นการเสริมให้พลังชีวิตของเราครบ 100% มากยิ่งขึ้นครับ
นะคะก็คำถามที่2ก็ทุกท่านก็ได้ฟังกันแล้วนะคะมาในคำถามที่3ก่อนนะคะการแต่งบ้านตามธาตุและปีเกิดค่ะเราควรจะแต่งแบบไหนให้ถูกโฉลกกับผู้อยู่อาศัยนะคะเพื่อที่จะคอยเสริมดวงให้กับเจ้าบ้านค่ะ
ในหลักฮวงจุ้ยเนี่ย อันนี้จะเป็นฮวงจุ้ยของซาฮะเนาะเราจะแบ่งปีนักษัตริย์ก็คือจะมีมังกรน้ำนะครับอันดับแรก
ค่ะ
มังกรทองนะครับ มังกรไฟแล้วก็มังกรไม้นะครับ โดยที่แต่ละปีนักษัตริย์ก็จะมีธาตุของตัวเอง
อ๋อจะมีทั้งหมด4ธาตุด้วยกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
อาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่น คนเกิดปีชวด ก็จะกลายเป็นมังกรน้ำ
ค่ะ
คนเกิดปีละกาจะกลายเป็นมังกรทองคนเกิดปีขานจะเป็นมังกรไฟและคนเกิดปีเถาะจะเป็นมังกรไม้
อ๋อ
ดังนั้นในฮวงจุ้ยเนี่ย จะเกี่ยวกับธาตุและก็สีทั้งหมดนะครับ เวลาเราจัดฮวงจุ้ยเราจะดู ปีนักษัตริย์เป็นหลัก แล้วมาคิดเป็นธาตุ
ค่ะ
แล้วมาดูธาตุว่าธาตุนั้นใช้สีอะไรมาเสริมใช้วัสดุรูปทรงอะไรมาเสริมให้มันครบกับ จำนวนชีวิตของเราให้มันพัฒนาที่ดีขึ้น
อ๋อซึ่งเราก็สามารถมารวมทั้งธาตุด้วยแล้วก็สีด้วยมารวมกันไม่ว่าจะเป็นน้ำไม้แล้วก็ไฟใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อโอเคอันนี้ก็คือคำถามที่3
ครับ
แค่นี้ใช่ไหมคะ
หลักการก็คือเวลาเราจัดฮวงจุ้ยเนาะ
ค่ะ
มันจะแบ่งเป็นชัยภูมิพื้นที่นะครับ
ค่ะ
สีรูปทรงนะครับ
ค่ะ
องศาที่อยู่อาศัยนะครับมีอยู่3อย่าง
อืม
อันดับแรกเราจะคิดว่าหลักชัยภูมิมันต้องดีก่อนเนาะ
ค่ะ
ชัยภูมิที่ดีก็คือ1ไม่เป็นแหล่งรวมน้ำ สถานที่ต้องไม่เป็นที่ต่ำนะครับ
อ๋อห้ามเป็นที่ต่ำ
2 ใช่ครับห้าม
ก็คือต้องเป็นที่สูงเท่านั้น
ต้องเป็นที่สูงไม่เป็นน้ำต้องไม่ท่วม
น้ำห้ามท่วม
ใช่1ไม่เป็นแหล่งรวมน้ำ2
ค่ะ ค่ะ
ดวงดาวไม่เจิดจ้าหมายความว่า สถานที่นั้นต้องไม่มีแสงสีเสียงที่มันรุนแรงเกินไปหมายความว่าสถานที่แห่งนั้นต้องไม่เป็นตำแหน่งของ ลมที่มันแรงเกินไปอย่างเช่นธนูลมพุ่งชนหรือ มีถนนพุ่งเข้ามาหาเราอย่างนี้เรียกว่าธรรมชาติรบกวนต้องไม่มีลักษณะแบบ
ถนนพุ่งเข้ามาหาหมายถึงว่า
ทางสามแพร่ง
อ๋อทำสั่งแพ่งที่เขาบอกว่าห้ามปลูกบ้านทางสามแพร่งถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือห้ามเลย
ใช่ครับเพราะว่าเป็นหลักชัยภูมิที่เสีย
โอเค ค่ะ
มาไม่เป็นแหล่งรวมน้ำธรรมชาติไม่รบกวนดวงดาวไม่เจิดจ้า
ค่ะ
ธาตุทั้ง5และหุบเขาไม่เป็นลางร้าย
ค่ะ
หมายความว่าธาตุทั้ง5ก็จะรวมกับ
ค่ะ
วันเดือนปีเกิดเนาะว่าเราเกิดธาตุนี้เกิดปีนี้ควรจะธาตุอะไร อย่าจัดบ้านตามธาตุพิฆาตอันนี้คือธาตุทั้ง5ส่วนหุบเขาไปลางร้ายหมายความว่า
อืม
มันจะมีถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะมันจะมีภูเขา อยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่หน้าอยู่หลังที่มันเป็นลางร้ายอย่างเช่นภูเขาที่เป็นฟันเลื่อยมีความแหลมคมภูเขาที่เป็นลักษณะทรงกลม อย่างนี้เรียกว่าภูเขาลางร้าย
ภูเขาที่เป็นลักษณะทรงกลมนี่
คือมันจะเหมือนแบบโดนลมแรงเกินไปแล้วเขาจะกลมมนเลย
อ๋อ
ก้อนหินจะกลมมนอย่างเงี้ยครับก็คือภูเขาเป็นลางร้ายเพราะว่าโดนลมแรงเกินไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยปัจจุบันเนาะภูเขาเป็นลางร้ายมันจะกลายเป็นตึกที่มันอยู่สูงกว่าบ้านเรา หรือ ทางด่วนที่มันอยู่ค้ำกับบ้านเราถ้าวิเคราะห์ก็คือเป็นภูเขาเป็นลางร้ายในปัจจุบัน5อย่างนี้
ค่ะ
ต้องไม่มี ในหลักชัยภูมิ
แล้วถ้าเกิดว่าบ้านอยู่ใกล้ทางด่วนอะไรแบบนี้อะคะ
อย่างนี้เรียกว่าภูเขาเป็นลางร้าย
ก็ไม่แนะนำ
คะแนนเนี่ยมันจะหายไปกึ่งหนึ่งอย่างเช่น อาจารย์ให้ไว้1ชัยภูมิพื้นที่เนาะ 33% 4รูปทรง
ค่ะค่ะ
33% องศาที่อยู่อาศัย 33% อันนี้คือ 100%
ค่ะ
ถ้ามี3อย่างนี้คือดีดีที่สุดละ
อ๋อแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราเผลอไปซื้อบ้านที่แบบใกล้ทางด่วน
ครับ
อย่างงี้ล่ะเราจะมีข้อแก้อะไรได้บ้างไหมคะ
มันจะหายไป 33% ไง
ค่ะ
มันจะเหลือแค่ 70% ถึงจะแก้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
หลักชัยภูมิมันจะแก้ลำบากมากเพราะว่ามันเป็นหลักของธรรมชาติ
อ๋อ
มันไม่สามารถที่จะอุปกรณ์หรือว่าเอาวัสดุอะไรมาจัดการกับหลักชัยภูมิได้
อื
เราไม่สามารถย้ายแม่น้ำย้ายภูเขาเปลี่ยนเส้นทางลมได้
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงคือชัยภูมิก่อนต้องหลีกเลี่ยงอย่าไปซื้อบ้านที่ชัยภูมิเสียก่อนอันดับแรก
อ๋อ ซึ่งก่อนที่ทุกท่านจะซื้อบ้านนะคะก็ต้องตรวจเช็กให้ดีก่อนอย่างที่ท่านอาจารย์ซินแสได้พูดมา
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะอันนี้จบไปแล้วใช่ไหมคะกับคำถามข้อที่3
ยังครับ
อ๋อยังไม่จบโอเค
ยังอันนี้หลักชัยภูมิก่อนเนาะชัยภูมิ
ค่ะๆ
สีรูปทรงเราจะใช้ธาตุของเจ้าบ้านนะครับมาดูว่าปีนักษัตริย์นี้ ธาตุไหน
ค่ะ
แล้วมาจัดรูปแบบบ้านให้ตรงกับสีรูปทรงที่ส่งเสริมที่เป็นคนที่เป็นเจ้าบ้าน นะครับจะอยู่ที่สีรูปทรงองศาจะเป็นการจัดบ้านตามองศาโดยการดูว่าเจ้าบ้านเกิด รหัสบุคคลที่เท่าไหร่ แต่ละรหัสบุคคลก็จะมีองศาที่เหมาะสมกับคนคนนั้น เพราะฉะนั้นการจัดบ้านเนี่ยต้องเอา3องค์ประกอบเนี้ยมาเสริมถึงจะเป็นการจัดบ้านที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะมาถึงคำถามข้อที่4ค่ะถ้าเราอยากจะปรับฮวงจุ้ยเน้นๆนะคะที่ให้อยู่ยังไงให้รวยเป็นเศรษฐีเงินล้านนะคะเราสามารถปรับตำแหน่งของอะไรในบ้านได้บ้างคะ
อันดับแรกนะครับสิ่งที่สำคัญในการจัดฮวงจุ้ยเนาะ จะเน้นที่พลังชีวิตก่อนห้องที่ควบคุมพลังชีวิตคือห้องนอน
ค่ะ
ดังนั้น ห้องนอนจะเป็นบันไดก้าวแรกในการเติบโตของชีวิตเราการจัดฮวงจุ้ยเลยเน้นที่ห้องนอนอันดับแรก นะครับในการจัดห้องนอนเนี่ยเราก็มาดูว่าเราเกิดปีนักษัตริย์อะไรควรจะหันหัวไปฝั่งไหนของบ้าน
ค่ะ ค่ะ อ๋อทางทิศไหนนี่คือสำคัญด้วย
มันจะผูกกับธาตุครับ
อ๋อค่ะ
ธาตุปีเกิดนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนเกิดปีชวดคนเกิดปีชวดเป็นธาตุน้ำนะครับ
อืม
เราจะต้องหันไปทางทิศเหนือ หรือทิศตะวันออก
อ๋อ
ห้ามหันไปทางทิศใต้เพราะว่าเขาเรียกว่าทิศพิฆาตกัน
แล้วอย่างขอถามเป็นส่วนตัวได้ไหมคะอย่างสมมุติว่าเกิดปีมะเส็งอย่างงี้
ครับ มะเสงจะเป็นธาตุทองนะครับในฮวงจุ้ยสหะเพราะฉะนั้นทิศที่ถูกต้องก็คือ
ค่ะ
ทิศของจริงๆทิศตะวันตกไม่ใช่ทิศเสียของฮวงจุ้ยนะ
ค่ะ
ทิศตะวันตกหันได้นะครับ
อ้าวเหรอคะ
ได้ครับทิศตะวันตกหันได้นะครับทิศเหนือหันได้
ค่ะ
แต่ห้ามทิศที่เป็นธาตุไม้ก็คือทิศตะวันออกไม่ได้
อ๋อก็คือปีมะเส็ง
เพราะว่าพิฆาตกัน ธาตุพิฆาตกัน
หันทิศตะวันตกได้ทิศเหนือได้แต่ทิศตะวันออกก็คือไม่สามารถหันได้อันนี้ในทาง
ทิศเหนือได้ ใช่เพราะเป็นธาตุไม้ สาหะ
ที่นอนที่เราได้นอนถูกไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับที่อาจารย์อธิบายก็คืออันนี้คือห้องนอนเนาะ
ค่ะ
ห้องนอนต้องนอนหนึ่งต้องนอนถูกทิศก่อน
ใช่ค่ะ
สองก็คือดวงดาวไม่เจิดจ้าคือห้ามนอนในตำแหน่งที่มีไฟพุ่งชนอย่างเช่นเรานอนแล้วเนี่ยมีดวงไฟที่มันตรงกับตัวเรา
ค่ะ
อันนี้คือห้าม
อืม
หรือนอนในตำแหน่งที่ธรรมชาติรบกวน
ค่ะ
หมายความว่านอนแล้วมีหน้าต่างอยู่บนศีรษะ แล้วลมพัดเข้าพัดออก ไม่ได้นี่คือธรรมชาติรบกวนใช่ครับ
อ๋ออันนี้ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่ามีหน้าต่าง
อยู่บนศีรษะไม่ได้
หรืออาจจะไม่ได้ศีรษะเป็นข้างๆอย่างงี้ได้ไหมคะ
ข้างๆได้แต่ห้ามอยู่ตรงศีรษะโดยตรงแล้ว
อ๋อโอเค
ก็เปิดทิ้งไว้ก็ไม่ได้ด้วย
อ๋อห้ามเปิดทิ้งไว้ด้วย
ใช่ครับ
เป็นเพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าธรรมชาติรบกวนครับมีลมพัดอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
คือมันผิดหลักธรรมชาติรบกวน
อันนี้คือท่านซินแสก็ไม่แนะนำ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือห้ามนอนในตำแหน่งที่ตรงกับประตูห้องน้ำเนาะประตูห้องน้ำหรือประตูทางเข้าห้องนอน
ค่ะ ค่ะ
ห้ามปะทะกันอย่างนี้เรียกว่านำภาระเข้ามาใส่ตัวเยอะเกินไป
อ๋ออันนี้ซินแสก็ไม่แนะนำ
ใช่ครับ
ก็คือควรจะต้องแบบให้อยู่ห่างกัน
ใช่
อย่างน้อยก็คือห้ามอย่างสมมุติว่าห้องน้ำอยู่ตรงข้ามเตียงเราอยู่ตรงนี้ก็คือตรงข้ามกันไม่ได้เลย
ควร ไม่ได้เลยครับแล้วก็ห้ามเอา ผนังห้องผนังที่เป็นศีรษะเรา
ค่ะ
พิงกับผนังห้องน้ำก็ไม่ได้
อ๋อแต่อย่างอยู่ในจุดกลางอย่างงี้ได้ไหมคะตรงกลางแล้วห้องน้ำเป็นทางซ้ายอย่างงี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ
อ๋อได้แต่ก็คือห้ามหันหัวไปทางห้องน้ำ
ใช่แล้วก็ประตู
หรือว่าประตูห้องน้ำไปอยู่ตรงข้ามกับหัวเตียงเรา
ไม่ได้
อันนี้ก็คือไม่ได้
ใช่ครับอันนี้หลักผิดหลักธรรมชาติรบกวน
ค่ะ อืมอันนี้ก็คือสำหรับในห้องนอน
ครับและในห้องนอนเนี่ยมันจะมีเสริมอยู่เรื่องการเงินเนาะ
ค่ะ
เวลาเรานอนเนี่ยเราทางออกประตูมาก่อนที่เราจะไปทำงานเราต้องออกทางประตู
ค่ะ
เขาเรียกว่านอนต้องมองเห็นเงินหมายความว่าทางออกประตูเนี่ย มันจะเป็นการวางอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการดึงเงินเราอย่างเช่น
ค่ะ
แบงก์ดอลลาร์5ใบอย่างนี้เป็นต้นเอามาใส่กรอบไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือดึงเงินมาให้เราแล้วก็จะมีจุดที่วางเซฟตู้เซฟ ในตำแหน่งรุ่งเรือง
อ๋อคือถ้าสมมุติว่าบ้านเรามีตู้เซฟเราก็ต้องมีจุดที่วางตู้เซฟด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ต้องตรงกับตำแหน่งรุ่งเรืองด้วยนะ
อ๋อเหรอแล้วตำแหน่งรุ่งเรืองนี่มันต้องตรงยังไงคะ
มันต้องวัดองศา
โอ้โฮ
ครับต้องวัดองศาบ้าน
ถึงขนาดต้องวัดองศาเลยอ๋อโอเค
ใช่ใช่ครับจะมีองศาอย่างที่อาจารย์บอกชัยภูมิเป็นพื้นที่สี่รูปทรง องศาที่อยู่อาศัยนี่ก็เป็นหนึ่งปัจจัย
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือโดยรวมในห้องนอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค ก็เดี๋ยวช่วงนี้ดิฉันขอเรียนเชิญคุณพัฒนันท์ประเทศตุนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายออกแบบอาวุโสค่ะ ขึ้นมาให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ สวัสดีคุณพัฒนันท์ด้วยนะคะ ก็วันนี้เรามีคำถามนะคะว่าทางด้านทีมงานของบริษัท 168 To Be Design ค่ะ เวลาเราไปออกแบบบ้านนะคะ ให้คนระดับเศรษฐีนะคะ เขาตกแต่งบ้านกันยังไงคะ
ส่วนใหญ่แล้วนะคะบ้านระดับเศรษฐีเนี่ยจะชอบความหรูหรา
ค่ะ
luxury ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราใช้ในเรื่องของวัสดุที่จะเป็นสแตนเลสหินอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โทนสีที่เป็นโทนสีเบจสีครีม อีกสไตล์หนึ่งก็คือเป็นสีที่เป็นขาวดำเหมือนบูธที่เราจัดในวันนี้อะค่ะ ก็จะสีทองลายหินอ่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ส่วนมากก็จะเน้นสีทองเป็นแนว
ก็
Luxury ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเขาจะเน้นเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ
หรือว่าบางท่านก็อาจจะไม่ได้ชอบทองก็ได้ หรืออาจจะเป็นสไตล์คลาสสิกอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะเป็น modern คลาสสิกไปใช่
อ่า อ๋อ ก็คือแล้วแต่ความถูกใจของแต่ละท่าน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ มาถึงคำถามที่ 6 นะคะ ถ้าเราจะตกแต่งบ้านตามหลักฮวงจุ้ยค่ะ แต่เรากลัวบ้านจะไม่สวย เราสามารถแก้ไขอะไรได้บ้างคะ
การออกแบบบ้านเนาะมันจะมีหลายๆสไตล์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างที่บริษัท 168 To Be Design เนี่ยก็จะมี Modern Classic ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
Contemporary ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ไอ้หลักการแบบเนี้ย
ค่ะ
มันจะเป็นการออกแบบของแต่ละธาตุด้วยนะอาจารย์ยกตัวอย่างเช่น Modern Classic
ค่ะ
จะเหมาะสมกับคนที่ชอบธาตุน้ำ อย่างเช่นคนเกิดปีชวดเงี้ย
ค่ะ
เวลาถ้าเราจัด Modern Classic เข้าไปเนาะจะเป็นการเสริมธาตุเขาเพราะว่าเขาจะควบคุมโทนสี
อ๋อ ค่ะ
ดำขาว เพราะว่าดำขาวคือธาตุทองกับธาตุน้ำ
อ๋อ
อันนี้ยกตัวอย่างเช่นหรือคนที่เป็นธาตุไฟเนาะ
ค่ะ
contemporary อย่างเงี้ยเนาะเขาต้องการสีที่เป็นโทนแบบเนี้ยที่จะมาเสริมคนที่เกิดธาตุไฟอย่างเช่นคนปีขาน
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็จะทำให้การจัดบ้านตามสไตล์เหมาะสมกับฮวงจุ้ยไปในตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะควบคุมโทนหรือว่าควบคุมการตกแต่งเนาะก็ควรที่จะปรึกษา
ค่ะ
สถาปนิกหรือว่าคนที่เป็นมืออาชีพก็อย่างเช่นบริษัท 168 To Be Design นี่เองครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าที่รับบริการจาก 168 To Be Design ไม่ต้องกังวลเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราได้รับมาตรฐานรับรองจาก ISO 9001 นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ยอมรับกันทั่วโลกค่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการทิ้งงานด้วย แล้วก็งบประมาณบานปลายค่ะ
มาถึงคำถามที่ 7 นะคะ แล้วอย่างความแตกต่างระหว่างบ้าน อาคารพาณิชย์ และคอนโดนะคะ ในสถานที่เหล่านี้ค่ะ เรามีความแตกต่าง หรือต้องใส่ใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ในหลักก็คือ ถ้าเป็นบ้านเนาะถ้าเป็นบ้านอย่างที่อาจารย์อธิบายให้ฟังแต่แรกคือหนึ่งต้องไม่ไปแหล่งรวมน้ำธรรมชาติไม่รบกวนดวงดาวไม่เจิดจ้าธาตุทั้งห้าและภูเขาไม่เป็นลางร้ายแต่ถ้าเป็นร้านค้าหรือสถานที่ที่ต้องการคนพลุกพล่านมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะไม่ใช่หลักแบบนี้เลยมันจะเป็นการที่ใดมีน้ำที่นั่นมีปราณที่แข็งแรงหมายความว่าการเคลื่อนไหวที่มันยิ่งเยอะๆมันจะยิ่งดีมันจะแตกต่างจากการจัดบ้านนะครับเพราะฉะนั้นในหลักฮวงจุ้ยเนี่ยน้ำคือลาภทรัพย์
ค่ะ
น้ำคือลาภทรัพย์เมื่อเราจะจัดสถานที่ที่เป็นร้านค้าเราต้องกระตุ้นการเคลื่อนไหวอย่างเช่นมีน้ำอยู่ด้านหน้า
ค่ะ
หรือมีไฟให้มีการเคลื่อนไหวอยู่ด้านหน้าอยู่ตลอดเวลา
ก็คืออย่างน้อยให้มีแสงสว่าง
ใช่ครับมีแสงส่องมีการเคลื่อนไหวมีการเคลื่อนที่
ใช่ไหมคะ ค่ะ
มีน้ำก็คือเป็นลักษณะของน้ำพุน้ำตก
อ๋อน้ำตกน้ำพุอะไร
ที่
ใช่
อย่างงี้ที่คนเขาชอบ
อยู่ด้านหน้าอาคารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคอันนี้ก็คือจะช่วยได้ใช่ไหมคะ
ครับเป็นการกระตุ้นเขาว่าน้ำคือลาภทรัพย์
ค่ะ
ในฮวงจุ้ยคือน้ำคือลาภทรัพย์ที่ใดมีน้ำที่นั่นมีทรัพย์ ก็เลยต้องเอาน้ำมาเสริม
อ๋อ
มันจะมีเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานที่แตกต่างกันด้วยค่ะซึ่งดีไซเนอร์ก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้
ค่ะ
168 To Be Design ของเราก็มีทีมดีไซเนอร์ค่ะ ที่สามารถออกแบบได้ทุกรูปแบบของอาคาร ไม่ว่าจะเป็นบ้านอาคารพาณิชย์หรือคอนโดค่ะ
ค่ะ
เราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าตามความต้องการได้